สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับผมในช่องท่านเพียว วันนี้ผมจะมาตามหาอดีตครับ แต่อดีตที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงเหรอ อันนี้ครับ นี่คืออดีตของผม อันนี้จะเป็นพ่อของผม และนี่ก็คือแม่ของผม เดี๋ยวเราจะมาตามหากันว่าจุดที่พวกเขายืนอยู่นะครับ มันเป็นจุดที่ไหน แล้วก็เราจะไปยืนที่จุดนั้นอีกครั้งหนึ่งไป คือผมพยายามที่จะหานะว่าวิวที่มันอยู่ในเนี้ย มันคือแบบตรงไหน คือผมไม่อยากได้แบบที่เดิมเลยจริงๆ ถ้าได้ที่เดิมเนี่ยมันก็จะดีมาก เดี๋ยวเราไปเดินหากันเลย เอ้ยหลักนั้นหรือเปล่าดื้อ เอ๊ะหลักนี้ก็จะเหมือนจะใช่นะแต่เดี๋ยวไปดูอันนู้นก่อน เฮ้ยอันนี้ก็เหมือนจะใช่นะดื้อ เฮ้ยดื้อ
อะไร
เขาว่าใช่ดื้อดู
เออดีใจด้วย
เฮ้ยดื้อเขาว่าใช่แน่เลยดื้อดู เห็นปะ
เห็นหน้าเขาสะท้อนในกระจก
เนี่ยมันมีเสาของพ่อที่พ่อยืนอ่ะดื้อเห็นเสานี้ปะ
เออ
เก่าเนี้ยขึ้นมาฮะ
เออ
แล้วลูกของพ่ออันนี้อะดูครับตรงนี้
ปิ้ง
ลูกของพ่อเนี่ยก็จะมีเสาตรงนี้ แล้วก็มีฐานเห็นปะ เนี่ยเขาว่าอันเนี้ย แน่นอน เจอแล้วครับทุกคนสุดยอดมาก ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาหามุมถ่ายกันนะครับ ว่ามันจะเหมือนสักแค่ไหน
ดื้อดื้อดื้อขยับไปทางซ้ายต้องให้หลักอยู่ทางขวาดื้อขยับเยอะไปอ่ะแล้วดื้อขยับไปอยู่หลังหลักนู้นนะขยับไปอยู่หลังหลักขยับไปทางขวาไปเหยียบบนไอ้ดำๆมันน่ะมือขวาว่าไขว้หลัง
นี่เหรอ โอเค
ใช่
ขาขวาตรง อ่ะ ขาซ้ายงอ งอทำยังไงวะ งอไปอีก นี่เหรอ เออ แล้วก็เอามือซ้ายจับขาเกือบถึงหัวเข่า อ่ะ มือขวาข้างหลังเอาลงไปอีก อ่ะ
โอเค1 2 3แชะ นี่นะคะระหว่างที่เราพักกับความร้อนที่แดดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากถ่ายรูปไม่ได้ เพียวก็มาทำสิ่งที่เขารักอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คือต้องบอกก่อนว่าคือการบินโดรนลำนี้จริงๆอะครั้งแรก เพราะว่าปกติอะผมอะฝึกอยู่ในบ้านด้วยโปรแกรมจำลอง อันนี้ยืมที่สไป SPD มานะครับ
โอ้ผู้ให้ number one ไหนดูสิใบพัดที่ยังทำงานได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็คงต้องโทษพี่สไปไม่ใช่เรา
เอาฟังเสียงโดรน ดูฟังนะฟังนะ เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวเราลองบินกันเลยดีกว่าดื้อช่วยดูโดรนให้เขาแล้วกันว่ามันอยู่ตรงไหนเฮ้ยเพิ่งเคยบินครั้งแรกเลยไม่รู้มีโหมดอะไรบ้าง
ไอ้มือใหม่หัดขับจริงๆนี่หว่า
เฮ้ยทำไงวะเนี่ย นี่คืออะไรวะเนี่ย ทำไม่เป็นเลยอะ
เอ้ยไหวไหมเนี่ยดื้อ
งงมาก
ดื้อพร้อมไหมเขาพร้อมแล้ว
เขาไม่พร้อมอ่ะ
โอเคดื้อไม่พร้อมไอ้บ้าคนบินต้องพร้อมสิ
ดื้อถ้าโดนมันเฉอะไรดื้อบอกเขานะ
ได้ เฮ้ย เฮ้ยมันขึ้นแบบตรงมันขึ้นแบบตรงดูสิทุกคน ไอ้เพียว
โห
ดูได้เพียวสิ
เฮ้ยเฮ้ยสวยมาก
เขาดูมีความสุขนะเนี่ยดูสิดูหน้าเขาสิ โอ
เฮ้ยเฮ้ยแรงแรงแรง
้
ไม่มันแรงยังวะ
เดินกำลังลงแล้วค่ะทุกคน
ลงตรงปะ พื้นว่างปะ
ตรง พื้นว่างมากเย้ในสุดโดรนก็กำลังลงแล้วจ้า โอ้ ขากางเกงสั่นเลย เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันขากางเกงสั่นเขาต้องเก็บไปไหม
เก็บมันเลย คืองงมากงงแบบ
เป็นไงบ้าง
มันไม่เหมือนโดรนที่เคยบินมาเลยครับ
เหรอ
แล้วก็ไอ้ภาพที่เก็บไว้เมื่อกี้ <laughs> ไม่รู้คือไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคน
เฮ้ย ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินลงไปที่แหลมพรหมเทพตรงนู้นเลยค่ะ
โอ้คือตอนนี้แดดมันใกล้จะตกแล้วนะเราต้องรีบไปตรงนู้นก่อน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทันครับไปเราไปกันเลย
ใช่ใช่ใช่ไป คือทางมันเล็กๆอ่ะ และมีหินมีนู่นมีนี่มีนั่น เฮ้อ โอ้
ไปเลย
โอ้นึกว่าเส้นทางเดินป่า มันมีโขดมันมีหินแบบใหญ่ๆอ่ะด้วยระวังลื่น
อันนี้เหมือนกับเดินป่าเลยเนาะ
เออเหมือนเดินป่าเลยขนาดเขาอะเดินอย่างเดียวไม่ถือกล้องนะเขารู้สึกว่าเดินยากมากแล้วดื้อถือกล้องด้วยใช่ไหมเขาพูดอยู่เนี่ย
พี่ไปเร็ว โอเค
เฮ้ยไม่เป็นห่วงดื้อแล้ว
ถือกล้องแล้วไงต่อ
ไม่ฟังไม่พูดต่อ
เอาพูดเร็ว
ไม่พูดเขาจะตั้งใจเดินแล้วดื้อเขาบอกระวังลื่น
เออไปเร็วเอากระเป๋ามาให้เขา
ดื้อต้องเก็บ ไม่ต้อง
เอากระเป๋ามาดื้อเขาทำได้
เขาลงไปก่อนแล้วดื้อค่อย
เขาทำได้ไปเร็วตอนนี้เป็นทางที่อันตรายมากครับ
โอ้ ดื้อระวังนะ ดื้อเสร็จแล้วเอากล้องให้เขา ไม่ต้อง อ้าว ใช่ปะ
ได้แต่ว่าโอ้
ไปเลย
โหดื้อ
ไปเร็ว
เฮ้ยดื้อโคตรเก่ง คือตอนนี้ว้าว
เดี๋ยวระวังระวัง
เฮ้ยดื้อมันเป็นทางลงอีกแล้วอ่ะดื้อ
เออลงไปเลย เฮ้ยดื้อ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  เป็นไรเปล่าดื้อ เป็นไรเปล่าดื้อเป็นไรดื้อ
ดื้อทำไมเมื่อกี้ในใจเขาคิดว่าอะไรเขาคิดว่าโอ้ถ้าเราวิ่งแบบ
โอ้ย
free running อะ
เออ
ไม่ต้องได้แน่เลยว่ะเขาก็เลย
ไม่เป็นไรไปเร็วลุกขึ้นลุกขึ้นเจ็บเปล่า
เจ็บ
ไปต่อไปต่อ เร็ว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 เดี๋ยวแสงหมดดื้อเร็ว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 อย่าเพิ่งเจ็บอย่าเพิ่งเจ็บ
เขาไม่เร็วแล้ว ดูในหนังมันเปิดอ่ะ
เป็นไงบ้าง
มันเป็นอะไรที่นิดเดียวนะแต่เขาแสบอ่ะเขาอยากได้น้ำละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เจ็บมาก
<laughs> โอเคเขาไม่เจ็บมาก อุ้ยตรงนี้สวยอ่ะดื้อถ่ายตรงนี้กัน
เรารีบไปตรงนู้นก่อนดีกว่า
อ๋อโอเค อ่ะดื้อบอกว่าหยุดแอคท่าแป๊บนึงอ่ะเมื่อกี้ดื้อบอก
เอออะไรหรอกไป
ดื้อเป็นห่วงเขาไหม
เป็นห่วง
เฮ้ยเขาเกลียดทางแบบนี้จัง
โอ้ ทำไมทางเป็นอย่างงี้วะ ตอนนี้แบบว่าพระอาทิตย์อะก็ใกล้ตกแล้วนะ
เออมันคุ้มไหมเนี่ยฮะที่เราต้องมาเจ็บตัวเนี่ยฮะ ถ้าดื้อเจอแมงสาบตรงนี้ดื้อทำไง
ก็ร้องจาก
แค่จ้ากเหรอ แค่เจอแล้วก็จ้ากแค่นี้เหรอ ตลก
<laughs> ตอนนี้เราลงมาเกือบถึงข้างล่างแล้วไปดูกันว่าตอนนี้เราลงมาไกลแค่ไหนแล้วก็สูงแค่ไหนไปดูเฮ้ย
โอ้เสบ
สวยวะ
เฮ้ยถ้าเราเดินต่อ
ระวังระวัง
เฮ้ยสวย
ดูดิพระอาทิตย์มันใกล้ตกแล้วไปเร็ว
ไปเราไปดูข้างล่างกันค่ะดื้อก็เลยได้หยุดเลย
ระวังนะมาเนี่ยเขาถ่ายด้วยเองด้วย
เฮ้ยดื้อไม่ไว้ใจเขาเลย
เดี๋ยวล่วง
อ้าวโอ้ เจ็บ ไปมือนะดื้อ
มาเลย
โอ้น้องกิ้งกือ
ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆดื้อ
โอ้ อะไรวะ
ขึ้นมาเลย
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่น่าลื่นเลยอะ
มาเร็วมาเร็ว เออ
เฮ้ยถ้าเขาถือกล้องเมื่อกี้ก็คือจบฮี
นี่เราคงไม่ได้มาตามรอยพ่อกับแม่ละ
เออเรามาตามรอยตัวเอง
เออ
ตอนนี้เราถึงตรงที่จุดที่สูงสุด จุดที่ดื้อคิดว่าโอเคยัง ถึงจุดที่คิดว่าดื้อที่ดื้อคิดว่าโอเคยัง
โอเคนะครับเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนู้นดีกว่า
เอ้า เฮ้ยมันลงทางนี้บ่ได้ เฮ้นี่ทางเหรอ
เออ มาดิ
ดื้อเอาจริงดิมันขึ้นมันลงไม่มันลงมันขึ้นไม่ได้นะว้าย
เออลงได้ คือตอนนี้ผมใส่แค่รองเท้าแตะมานะ
เฮ้ยดื้อแกลงได้ทางนั้นเลยเหรอแบบไม่ต้องค่อยๆลงตามทางเหรอ
มาดู
ทำไมเขาลงแบบยากลำบากจัง
มาเร็ว
เดี๋ยวไปจ้า เฮ้ยถ้าทุกคนอะมาถึงแหลมพรหมเทพใช่ไหมต้องลงมาถึงตรงนี้สวยมากแล้วเห็นน้ำทะเลไกลเวอร์
ใช่เอาไปใกล้ๆอีก
พอแล้วแหละมันข้ามไม่ได้แล้วมั้ง
นู่นไปตรงนู้น
ไหนอะ
ไปอีกทางนู้น
ไหนอะ
ไปเลย
ดื้อมาลงนั่นไม่ได้แล้วดิ
ลงได้
ไหนแกไปเบิกทางไป
ไม่ดื้อต้องไป
ฮะ
ดื้อต้องไปก่อน
เขาเหรอเขาอีกแล้วเหรอ
ใช่ไปเร็ว ระวังนะดื้อ
อุ้ยเขาล่วงตรงนี้ยังไม่เหมือนตรงนั้นแน่
เออ <laughs> ไม่เป็นไร
เขา ล่วงตรงนี้คือเขาลาโลก
ไม่เป็นไรเขาดูอยู่
ฮะ
เขาดูอยู่
ดื้อแกดูเหรอ
เออ
เขาล้มมา
ไม่เป็นไรเร็วๆเชื่อเขาไปได้
เฮ้ยอันนี้ไปไม่ได้แล้ว ดื้อไปได้
เอามาเนี่ยเดี๋ยวเขาไปให้ดู ขั้นแรกนะดื้อต้องไปอย่างเงี้ย ดื้อนะนี่นะ
เออ
ดื้อมาอย่างเงี้ยปุ๊บใช่ไหม
เออ โห แหลมพรหมเทพเอาจริงต้องขนาดนี้เลยโอ้
มา เร็ว
เจ๋งว่ะ
เร็วดื้อเดี๋ยวแสงหมดก่อน
เข้าไปได้จริงดิ
เออมาเลย
เอ้ยแล้วขาขึ้นขากลับกลับไงวะดื้อขาไปเขาเริ่มไม่กลัวเขากลัวขากลับ
เออไม่ต้องกลัว
โอ้เขาเจ็บเวอร์
มาเร็วนิดเดียว
เฮ้ยชีวิตทุกคน
ดื้อเอาขาลงมา เอาขาเกี่ยวเอาขาเกี่ยวนี่ไว้
เฮ้ยเขาจะไหลแล้วว่ะ
โอเคมาเลย
เฮ้ยไหลว่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาช่วยมา
โอ้โหครั้งหน้าถ้าคุณจะพาเรามา adventure ขนาดเนี้ยบอกเลยจะแต่งตัวให้ดีกว่านี้เยอะมาก
เออแค่นี้ก็ดีแล้วไปเร็ว
เช่น เขาจะไม่ใส่รองเท้าแบบลำลอง
เฮ้ยระวังระวัง ไปเลยไปเลยเดินต่อไปเดินต่อไปอย่าหยุดอย่าหยุดเดินต่อไปเร็ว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 
เฮ้ยอย่าบิ้วดิดื้อ
ทำไมอ่ะ
<laughs> เดี๋ยววิญญาณ free running เข้า
ค่อยๆไปค่อยๆไป
โว้
เดินลงไป
เฮ้ยเขาคิดยากเลยขาขึ้นเนี่ย
โอ้โหตรงนี้สวยมากดื้อ
จริงดิ
เออ
จริงดิ
นี่ทุกคนมาแหลมพรหมเทพนะครับคือแบบว่าสุดจริง
เออถ้าสมมุติว่าเดินลงมาถึงนี่ได้ใช่ไหมลงมาแต่ถ้าไม่อยากเดินไม่ต้องเดินเฮ้ยไอ้นี่ช่างยุเฮ้ย
เออ เดินไปต่อเดินไปต่อเดินไปต่อ โอ้
แล้วข้าก็บายุ
นี่คือน้ำทะเลนะอยู่แบบเราอยู่ใกล้กันมากลองนะเด้อ
ดื้ออย่าไปดื้อไม่เอา ดื้อโหดูดื้อข้ามจากอันเนี้ยโดดไปนู่นนะข้ามได้ไงโอ้โห
ดื้อมาเร็ว มาเร็ว
ว้าว
เร็วดื้อ
เฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ยดื้อเขาข้ามไม่ได้อ่ะ
ฮะ
เขาข้ามไม่นั่นไม่ได้
เดี๋ยวเขาช่วย
ไม่ต้อง
ดื้อข้ามตรงนี้มาเร็วดื้อ
ว้าว
ค่อยๆค่อยๆมา เอากระเป๋ามาเนี่ย
เฮ้ยไม่คิดเลยว่าการมาแหลมพรหมเทพนี่จะแบบท้าทายขนาดนี้
มาค่อยๆมา ล้มไปทีแตกนะ
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวน้ำทะเลมา
เดี๋ยวดิเขาไม่เซียนเว้ย เฮ้ยเขามาถึงขนาดนี้ได้ข้าก็เจ๋งแล้วไอ้เพียว เฮ้
ไปเร็วดื้อเดินไป
เขาคือผู้ชนะ โอ้ โห
โอ้
เด้อ ตรงนี้แทบไม่มีคนอ่ะเราต้องรีบขึ้น
ตรงนู้นหินก้อนนั้นน่ะ
ก้อนไหน
ระวังดื้อ เขาว่าก้อนนี้
โอ้ สุดจัดสุดแล้วพอแล้วเริ่มมืดแล้ว เฮ้ยตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะนี่เขาเริ่มกลัว
เออ เป็นไงบ้างรู้สึกเป็นไงบ้าง
ดื้อ รู้สึกว่ามันสวยมาก
ใช่ไหม
ใช่
คือถ้าดื้อไม่ลงมาดื้อจะไม่เห็นความสวยหรอก
ใช่แต่ก็ไม่เจ็บด้วยไม่เห็นความสวยแล้วก็ไม่เจ็บด้วย
ไม่เอาจริงนะ คือถ้าดื้ออยู่ข้างบนนู้นใช่ปะ ดื้อจะไม่รู้สึกแบบ ขนาดเนี้ยเพราะว่าดื้อไม่เหนื่อยไง
ใช่เพราะเขาไม่เจ็บไง
เออ
แล้วก็รู้สึกเสี่ยงอันตราย
ไปดื้อข้ามมา ไหวปะ
ไหว โอ้ถ้าเขาล้มไปนี่กล้องก็ลาก่อนเลยนะ
คือทุกคนครับคือตรงนี้แบบว่าโคตรสวยอะถ้าใครอะได้มาแหลมพรหมเทพใช่ไหม
หมุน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 
มาทางนี้มาทางนี้โชว์ทะเลโชว์ทะเล
เออ
คือถ้าใครได้มาแหลมพรหมเทพใช่ไหมครับคือแบบลงมาเลยตรงนี้แบบ วิวดีมากมา เดี๋ยวเราเห็นก้อนนั้นไหม อ่ะ
ยังไม่จบอีก
ดื้อขึ้นมาเลย
ยังไม่จบอีกเหรอ ไปเด้อ
ดูดิเราโคตรอยู่ใกล้ทะเลอ่ะดื้อ
เออเราโคตรอยู่ใกล้ทะเลเราก็โคตรอยู่ใกล้ความตายเลยด้วย
เนาะ เฮ้ยดื้อเดี๋ยวเขาไปนั่งบนหินก้อนนั้น
เฮ้ยสวยว่ะ
เดี๋ยวเขานั่งเลย
เฮ้ยคือลมแบบทะเลมันซัดแรงมากเลยดื้อ แบบดูดิดูดิทะเลซัดแรงเวอร์อะ
เออ เอาดิ
เฮ้ยเขาพูดไม่เป็นภาษาคนแล้วเนี่ย
น้ำมันจะเข้ามา คือผมมาถึงตรงนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าแบบมันสุดยอดมากๆ แล้วถ้าใครได้มานะ
ดื้ออย่าเพิ่งโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยดูดิเฮ้ย
โอ้โห
โอ้ เห็นว่า
โอ้
โอ้แบบขึ้นมาซัดแบบแล้วโคตรแรงอ่ะ
เขาว่าเราต้องรีบไปอ่ะตรงนี้มันเปียกหมดเลยดิ
อ่ะดูดิ อ่ะดูรู้สึกไงบ้างตรงนี้
โอ้ตอนนี้เขารู้สึกว่ามันสุดยอดมากที่สุดของที่สุดแห่งแหลมพรหมเทพ
เออ
เพราะว่าเขาไม่คิดว่าเขาจะลงมาขนาดนี้แล้วน้ำอ่ะมันซัดแรงโคตรโคตรอ่ะดื้อ
อืมนี่ลองลงไปอีกดิ
พร้อมกับบาดแผลแล้วก็อะไรที่เขาได้มา
ลองลงไปให้น้ำมันซัดดิ
เฮ้ยอย่าไม่เอา พอแล้วเดี๋ยวขึ้นไม่ได้
หุยดื้อ
ฮะ
ดูดิปู เฮ้ย มันตายแล้วนี่ดื้อ
เฮ้ย
อุ้ย
ว้าย
เราขึ้นไปดูหินก้อนนั้นก่อนปะ
ไม่เอาไม่ขึ้นแล้วมันมืด
ไม่ทางขึ้นอาจจะอยู่ทางนั้นก็ได้นะ
ไม่มีมันมีแค่นั้นแหละปะ
เอาไปเลยโอเคเราก็คงจะจบทริปนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ว้าว
โอ้
โอ้ขึ้นมาสูงมากเฮ้ย
เฮ้ย
ดื้อไปเร็วก่อนเราจะโดนซัด
ทำไมอ่ะ
เร็ว
เฮ้ยดี
บ๊ายบายค่ะเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะทุกคน บาย <laughs> บ๊ายบาย
ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
จุ๊ง
เฮ้ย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 
จุ๊งจุ๊ง